สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับโอ้ย ขออนุญาตครับมื้อนี้เดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดคลิปอ่ากำลังแพ็คของส่งให้พี่น้องนะครับ ผู้ลางคนก็ถามมาว่า อาจารย์หลอยส่งแนวไหนแพ็คจังไหนนะครับนี่ครับ แพ็คจังซี่ล่ะพี่น้องนะครับตัวนี้แพ็คแล้วครับตัวนี้ว่าท่านได้แพ็คครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเผาะครับถุงละโล โอ้อันนี้แมงแข้งครับนี่แมงแข้ง นี่เห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะกันหนึ่งเรียบร้อยนะครับหนึ่งเลี้ยวนะครับล่างออกร้อนๆแล้วก็หนึ่งพี่น้องก็เตรียมแกงได้เลยนะครับ อันนี้แมงแข้งเอื้อยเราสั่งนะครับ เอื้อยเราสั่งจากอ่าเดนมาร์กนะครับเมื่อคืนเว่าผิดนะครับผมขอตัวหลายๆเอื้อยเด้อนะครับจากเดนมาร์กนะครับแมงแข้ง นะครับแมงแข้งหนึ่งกิโลนะครับนี่ หนึ่งเอิร์ธแมงแข้งสองกิโลบะไดอ่ะ โอ้แมงแข้งหนึ่งกิโลแมงกินูนสองกิโลเอื้อยเราสั่งเมื่อวานนะครับ อันนี้แมงแข้งนี่แบ่งเป็นครึ่ง แมงแข้งในของอีกเจ้าหนึ่งนะครับแต่ว่าแมงจีนูนในของเอื้อยจากเดนมาร์กนะครับ ส่วนนั้นพูดละร้อยนะครับนี่ครับร้อยหนึ่งได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง นะครับ <laughs> จานร้อยบ่ได้บ่ได้บวกค่าหยังเพิ่มเลยพี่น้องครับในร้อยหนึ่งซื้อมา ร้อยหนึ่งก็ให้เท่าแม่ขัว ขัวแล้วก็ใส่ถุงนี่ครับร้อยหนึ่งคือเก่านะครับบ่ได้บ่ได้บวกบ่ได้มีกำไรเลยนะครับ ส่วนดอกกระเจียวนะครับก็เอามาลอกให้นะครับปอกให้อย่างดีนะครับแต่ว่าบ่ทันได้ลวกนะครับ เตรียมส่งโอ้ผู้ใดโทรมาหน่อยอย่าฟ้าวนะครับเด้อขออนุญาตเฮ็ดคลิปจักคราว นี่ครับตอนนี้กำลังเตรียมนะครับเห็ดเพาะกับหลายโลพี่น้องนะครับ มักแง้วอ่ามักแง้วพี่น้องก็ยังคือเก่าเด้อครับเด้อมักแง้วนะครับมื้อนี้มี สามสี่เจ้าครับมักแง้วครับนี่ครับมักแง้ว นะครับอ่ะขออนุญาตเฮ็ดคลิปสั้นๆหน่อยๆสู่พี่น้องเบิ่งจักคลิปหนึงนะครับตอนนี้กำลังแพ็คของ นะครับถามแมงจีนูนอยู่ครับขัวอยู่บ่ทันได้แล้วนะครับแต่แมงแข้งขัวเรียบร้อย แมงแคงหน่อไม้ก็มีนะครับหน่อไม้ต้มเคี่ยนอย่างดีหน่อไม้ใหม่ๆนะครับแต่ว่าเอามาต้มเอามาเคี่ยนหน่อไม้ซะล่ะ นี่ครับกำลังสิต้ม ผู้ใดสนใจหน่อไม้เฮาเอาเฮากำลังสิเคี่ยนเผาแล้วนะครับเผาแล้วก็สิเคี่ยนใส่ถุงอย่างดีนะครับเคี่ยนนี่ก็คือซอยซอยเอามีดเอาเข็มขีดๆนะครับนะครับหน่อไม้ หน่อไม้หลังบ้านนี่ล่ะพี่น้องนะครับเอาทักทายกันมาครับพี่น้องครับ นะ นี่ก็สิมีหนังเข้มน้ำ หนังเข้มกับมัดใส่ถุงจังซี่นะครับพี่น้องหนังเค็มพี่น้องสร้างมาสองมัดเมื่อคืนนี้ นี่ครับหนังเค็มหนังเค็ม อันนี้แพ็คแล้วนะครับหนังเค็ม ส่วนปลาแดกจานร้อยกับแพ็คจังซี่ครับพี่น้องครับปลาแดกนี่ครับปลาแดกตอนใหญ่ๆนะครับ จานร้อยกับแพ็คเป็นกระปุกจังซี่เลยนะครับ มื้อนี้ก็มีอยู่สามสี่ปุกครับพี่น้องคนสั่งเข้ามานะครับ แพ็คจังซี่แล้วก็ล่มก็ได้บ่เป็นหยังนะครับขวมได้ล่มได้นะครับเพราะว่าจานร้อยแพ็คทั้งใน เกี่ยวอย่างดีนะครับนะก็ลงลังลงกองเลยเลยนะครับนี่ครับกองสูงๆนี่ครับนี่ ปลาย้อนครับพี่น้องปลาย้อนจานร้อยกะสิเฮ็ดจังซี่นะครับปลาย้อนแห้งนะครับ ปลาย้อนแห้งกะสิเฮ็ดใส่แพ็คใส่แพ็คใส่กระดาษซับมันจังซี่นะครับ นะนี่เป็นพ่วงเป็นพ่วงเป็นมัดเป็นมัดนะครับวันนี้มีหลายเจ้านะครับปลาย้อน นะครับนี่คือปลาแห้งปลาย้อนนะครับเดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย นี่ครับปลาย้อนปลาแห้งปลาย้อนสิเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นปลาเนื้ออ่อน ปลาน้ำโขงนะครับหอมหอมพี่น้องเอ้ยเพิ่นอบนี่นะครับหอมนะครับ นะปลาเนื้ออ่อนปลาน้ำโขง ปลายอนนะครับผมไปทอดกรอบๆกินกับตำบักทั่วนะครับพี่น้องเอ้ย ตำบักทั่วบักแตงนะครับนี่เตรียมพร้อมเตรียมที่สเปคใส่ลังใส่ ส่งให้พี่น้องนะครับนี่ลังก็เตรียมพร้อม บักเงี้ยวตอนนี้คือถามแมงจีนูนนะครับต่อแม่กำลังขัวแมงจีนูนอยู่นะครับ อ่ะผู้ใดสนอกสนใจอะไรก็สั่งมาพี่น้องครับคลิปนี้ขออนุญาตเฮ็ดสั้นๆ นะครับตอนแพ็คกล่อง นะครับจ่าร้อยกับสิแพ็ค ใส่กล่องใส่หยังให้พี่น้องนะครับผมเรียบร้อยตัวแพ็คแล้วก็มีนะครับเดี๋ยวสิบท่านเวลาเพิ่น นะครับรถออกบ่ายบ่ายสองครึ่งนะครับจ่าร้อยต้องแพ็คให้มันแล้วนะครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องครับเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องตอนนี้กำลังแพ็คอยู่นะพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใดสั่งก็เตรียมถ่ารับเลยนะครับมืออื่นก็ฮอดนะครับผมขอบคุณหลายๆครับ สั้นๆครับคลิปนี้ครับ